ดีเนาะลงไลฟ์แล้วก็มีคนซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้กิน น้ำซุปเพิ่นแซ่บนะแม่เนาะ น้ำซุปเข้มข้นก๋วยเตี๋ยวไก่ยายอ้อย เจ้าประจำ อื้อสีแดงใจวายถูกใจไม่หล่อน <coughs> สวัสดีค่ะแม่ยา แม่ยาข่อยด้วยนะแม่ยาวันนาลีสวัสดีค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวไก่นำกัน เป็นแต่แซ่บแท้อุ้ยแซ่บเจ้านี่แซ่บแห้งก๋วยเตี๋ยวไก่เจ้านี้ห้าสิบบาท เราก็สั่งให้วินวินมอไซค์ไปซื้อให้เขาก็คิดคิดค่ารถยี่สิบบาทอืมมามามาพี่บ้านกินข้าวเที่ยงไปบ่ายโมงหรือมั้งไอ้แมวมันบ่เมื่อกี้เพิ่งลงไล่ร้องเพลงลงไล่ปุ๊บพี่สาวเอิ้นซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้เพิ่นว่าก็เลยไล่ต่อเลยก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะเจ้านี้อร่อยมากอุ้ยแกขายมานานเนาะพี่แมวเนาะมันสามสิบสี่สิบปีแล้วบ่ อื้อหือ
ว้ายเผ็ด
Thank you เจเอาน้ำมาให้ จะบอกว่าเผ็ดแท้ๆ เมื่อกี้หนูใส่พริกลงไปอีกนะ
ใส่ใส่พริกเผาหมดถุงเลยอ่ะ
อืมหนูเกือบหมดนั่นน่ะอืม
อืมพอๆกัน เผ็ด
<laughs> ไปดึงแขนพี่หน้ามาคุยกันปะ ดึงแล้วมาโหลดแล้ว เราบอกเก่ง แล้วบอกเก่งคำเบาแล้วหลาย <laughs> เริ่มสูบขี้มูกแล้ว <laughs> ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะทุกคน อยู่วัดพุทธซอยสองนะ ถ้าใครอยู่แถวเนี้ย
สวัสดีค่ะคุณวรรณาลี
ถ้าใครอยู่แถวเนี้ยน่ะ ไปอุดหนุนแกได้นะ อร่อย เริ่มแล้วพี่ว่านเริ่มเผ็ดแล้ว เริ่มแต่เผ็ดเผ็ดแห้งบ่แดงสีแดง
แดงจึงจึง
เริ่มแล้วพี่ว่านเริ่มแล้ว เริ่มเผ็ดแล้ว
ขี้มูกย่อย
เผ็ดๆแล้วมันจังแซ่บ ว้า พริกเขาดัง สิจาม
เที่ยงครึ่ง
เที่ยงคืนบอก พี่วันนั่นกินข้าวไปข้าวอิ่มไป พี่วันก็พักเที่ยงตอนนี้พักเที่ยง
เศรษเศรษฐกรเย็บผ้าป้าแมว สวัสดีค่ะ คุณป้าวัน คุณวันนาลี
พี่วันนาลีเพิ่น <coughs> โอ๊ยบ่ทันได้ไปไสจ้อยไอแล้ว เห็ดเราขึ้นข้อ
กินน้ำตาลแก้เผ็ด เผ็ดแห้ง
อย่าคู่เด้ อะไรพี่หมู <coughs> พี่หมูหัวเราะหยัง เจ้าของสวนทุเรียนยังได้บ่มีทุเรียนมาให้ลูกค้ามาให้กินเนาะ กินน้ำกินน้ำ <coughs> มันแหดข้อมันอะไรเนี่ย เผ็ดหลายเผ็ดหลายแหดข้อ พี่หมูส่งทุเรียนมากินนะเร็วเร็ว เร็ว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 
สดแห้งๆจะค่ำเลยค่ะ กำลังใจ
น้องสาวข่อย น้องสาวข่อย น้องสาวปอมแปม
ท่านทีละออมกป่า
ทางพี่ก็ออม ออมหมกป่า
ทั้งพี่ละอ๋อ บ่แม่นบอกทั้งพี่
อ๋อทางพี่ละออหมกป่า <coughs> ทางพี่ทางพี่ล่อล่อหมกบ่ได้ละหิว กินอย่างเดียว <coughs> สดแห้งๆโอ้ย เมื่อกี้ไอ้สดหน่อยเดียว <coughs> เสียงเอ้ยเปลี่ยนแล้วเนี่ย มันแหกข้อไหม
พี่ละอ๋อแล้วหมกปลาบ่กิน เราขึ้นเลย
แล้วให้กับข้าวบ่
เออ เราไล่อันนี้ ไล่อิหยัง ไม่ได้
แบบที่เฮาเฮ็ดนั่นบ่
อืม
อ้ายเผ็ด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ละออ
น้องอุ้ยเอ้ยเผ็ดเหรอ
คุยกับลงไหลละ
เดี๋ยวไปย้อนให้น้องแล้วกัน เดี๋ยวเปิดไว้ยาวๆเลย เดี๋ยวเปิดไว้ให้ยาวๆเลยน้องอุ้ย เครื่อง เครื่องพี่อีกเครื่องหนึ่งมันมีแบตแล้ว เหลือแบตอยู่ห้าสิบหรือหกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย อะไรอ่ะ
เอาจ้าเอาจ้า
พี่ละออมากินก๋วยเตี๋ยว
เพิ่นบ่ได้ยินดอก
มันเจ้าบอก สิได้ยินจังได้ยายแมวก็ได้ <laughs> อืมมาอุ่ยเนาะ ไม่หนูไปโรงพยาบาลเลยมา รอบเช้า บ่ายหนูไปโรงพยาบาลเลยมารอบเช้าอ๋อ
ยังบ่ทันได้ดีขึ้นแน่บ่ที่อุตี
ยัง ดีขึ้นแล้วล่ะแต่ว่าหมอยังอันนี้อยู่ยังนัดอยู่
ต้องให้ยาครบนะ
อืม ก๋วยเตี๋ยวไก่ แต่คนขายชื่ออ้อย ไก่อ้อยขายก๋วยเตี๋ยวไก่ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวสันจะทำคลิปกินสักคลิปอยู่ <coughs> เอาเมนูอะไรอ่ะ เมนูยำ ยำไหม ยำเท้าไก่ไหม จะทำคลิปกินยำเท้าไก่ ขนมจีนน้ำยาเนาะแมวเนาะใส่ผักเนาะ เดี๋ยวทำคลิปกิน อยากกินอะไรน้องอุ้ย อะไร love love จ้า พี่วานขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคิดเมนูก่อน จะทำคลิปกิน จะทำคลิปเอา <laughs> สวัสดีค่ะพี่แตนอย่างเป็นทางการค่ะ
ที่ไหน
<laughs> น้องอุ้ย ไอ้บ้านบ้านกำลังใจไม่เป็นทางการนะ เอาบ้านหลักมาเป็นทางการแล้ว <laughs> สวัสดีน้องอุ้ยอย่างเป็นทางการนะคะ <coughs> โอ้แสบแห้ง พี่พี่ลงไลฟ์ปุ๊บ พี่แมวก็ตะโกนเรียกพอดีบอกว่าซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้ เหมาะเลยอ่ะ ขึ้นไลฟ์ต่อเลยอ่ะ แซ่บอย่าบอกใคร อย่าบอกใครนะ เขาเพราะว่าเขาบอกว่าแซ่บอย่าบอกใคร เหมือนจะบอกขึ้นดังเอื่อยบ่ บอกสดแห้งๆว่าซั่น อย่าขึ้นดังตัวเนาะ <laughs> นั่นแหละสิ่งที่หนูต้องการให้มันขึ้นดังนั่นแหละ <laughs> อืม ใจร้ายอ่ะ ใจร้ายมาก ตอนนี้น้ำตาไหลแล้วนะ ขนาดพี่สดค่อยๆยัง <coughs> ยังสำลักเลยเมื่อกี้นะ
ใหญ่เรือเต็มถ้วยอยู่น้ำอะมันเผ็ดแห้งกินบ่ได้
อร่อย
กินแต่เส้นกับไก่ เผ็ดแห้งเผ็ดแห้งหลายความดันพุ่ง
ที่แรกอีแมวส่วนสิไปกินข้าวข้างนอก จังใดบุนี่เพิ่นมากินก๋วยเตี๋ยว
ขี้คร้านอาบน้ำ
<laughs> กินการอาบน้ำมาสั่นอุ้ย
<laughs> ออกข้างนอกมันต้องอาบน้ำ
ทีแรกอะพี่มาบอกว่าเราไปกินข้าวข้างนอกกัน ทีนี้แกนั่งไลฟ์สดอยู่แกบอกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อน พอลงไลฟ์ปุ๊บ แกไปสั่งก๋วยเตี๋ยวมาแกบอกขี้เกียจอาบน้ำ ไปข้างนอกมันต้องอาบน้ำใช่ไหม โหดโพ่ยังวะ เอื้อยไผจัก จักเอื้อยไผ น้องเพิ่นอาบน้ำไปแล้วจะไปหาหมอน่ะ ไปหาหมอนั่นอาบน้ำไหมน่ะ ลงก็ลงแบบ ปุบปับ อ๋อร้องเพลง ใครเนี่ย ท่ามกลาง ร้องเพลงร้องเพลงว่าซั่นหือไปละท่ามกลาง แมว
อืม
ใครล่ะ
ได้แล้ว
ร้องจั่งใด คนกินข้าวเขาเพิ่งร้องแล้วเมื่อกี้เนี่ย ร้องเพลงหมดพลังก็เลยมาเติม เติมพลังก่อน สิฟังบ่ล่ะ
ไป ไม่กลับ
คลิปนี้ยังไม่อยากแก้นะคลิปที่แล้วยังต้องแก้อยู่
ส่องใหญ่เหรอ
อืม
ส่องใหญ่ เป็นส่องน้อย
ปุยมุยเอ้ย ปุยบุยปุยบุย ปุยบุยโอ้ยเนาะ
ก็น้องกีบกับน้องไหมค่ะบุยบุย
บุยบุย
บุยบุยบายบายบุยบุยไปก่อนนะ ไอ้น้องไหมมันมักเรา เดี๋ยวลงไหลเจสิเบาอันหนึ่งสุฟัง
โอเค ปุยบุยปุยบุย ฟังตีหมอลำ ไว้เขาลองเป็นพุ่นแล้ว ลำก็เป็นพร้อมพุ่นแล้ว แต่ว่าลำบ่ค่อยนั่นดอก บ่ค่อยรู้เนื้อเพลงปานใด ร้องผิดร้องถูก แบบว่ามาอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมากอะ ภาษาอีสานไม่ไม่ค่อยรู้ หาแต่แนวกิน <laughs> หืมที่เพิ่นน่ะกินม่วนผักน่ะม่วนเอาม่วนเอา หืมคุณน้า
รถขายกับข้าวมาแล้ว รถขายกับข้าวกับมาหมดมือ มือละสามสี่พัน มาอีกคันแล้ว
เติมห้าขอบคุณค่ะคุณน้า คุณน้องนาน มันเป็นหิวหิวเนาะซั่น พี่ลงไหลแล้วพี่สาวพี่ก็เพิ่นบอกว่าซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้เพิ่นว่า ลงไหลพอดีเลย เลยมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวต่อไหลต่ออีก คนมักไหลนะ สวัสดีค่ะพี่สุชา อร่อย น่าอร่อยจังเลย อร่อยค่ะพี่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเจ้าประจำ ตั้งแต่รู้จักแกมาแกก็ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วอะ ทุกวันนี้แกก็ยังขายอยู่ อร่อยค่ะพี่สุชาอร่อยค่ะ แต่เผ็ด ข้าวเช้า ข้าวเช้ากินเที่ยง พี่แมวทำงานตีมเอาคือรู้จักอ๋ออ๋อ แมนแมนพี่แมวเฮ็ดงาน
ผู้ใด
อยากได้ผัวฝรั่ง
อ๋อ ทีมงาน
อืม เรากินก๋วยเตี๋ยวหมดเราก็จะลงไลน์นะ หาหมูกินก๋วยเตี๋ยว ได้ยินเสียงเนาะอ๋อ แกนั่งเย็บผ้าอยู่นี่แหละ สวัสดีค่ะพี่ติ๊ก พี่แมวบอกว่าจะไปหัดร้องเพลงอยู่พี่ติ๊ก แกบอกว่ายังไม่ได้หัดเลยว่างั้น เตือนใจคนไกลบ้าน พี่ติ๊กบอกว่ามาตบท้าย มาจ้ะมาจ้ะ ข้าวเช้า ข้าวเช้ากินเที่ยง ข้าวเที่ยง นั่นแหละหนูไม่กินข้าวเย็นนะ ข้าวเที่ยงก็ประมาณสองสามทุ่ม อิ่มแล้วบอยอิ่มแล้วพี่วัน อิ่มตั้งนานแล้วอะแต่ว่ามันยังไม่หมด ก็จะกินให้มันหมด ครึ่งชั่วโมงพอดีเลย จ้าพี่ติ๊กขอบคุณค่ะที่แวะมาทักทายขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แวะมาทักทาย ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกหมดแล้ว สวัสดี เอฟ ซี ติ๊กนะคะ พี่ติ๊กทำงานแล้วค่ะพี่วัน ช่วงนี้พี่ติ๊กเขาทำงาน ขอบคุณค่ะแปดล้านดวงใจค่ะ อิ่มแล้ว ไม่ต้องรอครึ่งชั่วโมงหรอกเนาะ มันหมดแล้วอ่ะ ขอบคุณพี่ติ๊กขอบคุณพี่วรรณลีขอบคุณคุณนา ขอบคุณพี่สุชานะคะ ขอบใจน้องอุ้ย ขอบคุณค่ะพี่ว่านเดี๋ยวน้องขออนุญาตลงไลน์แล้วนะ อิ่มแล้วก็นี้ตัวบัดนี้เนาะเฮา <laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ พี่ว่านบ๊ายบายแม่ พี่ว่านบ๊ายบายบ๊ายบาย เออเพชร